เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม อ่า วันเนี้ยวันนี้ไม่เห็นมาไลฟ์ cast game มานานเนาะ โอเค ขอแนะนำก่อนนะ พี่มีชื่อว่าเติร์นนะ ตอนนี้พี่กำลังอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grow a Garden อยู่ ในอีเวนต์ล่าสุดเลย <laughs> เอ่อ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าพี่ไลฟ์ตลอดหรือที่อะไรตลอดก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าผม ผมเล่นเกมนี้ตลอดเลย นั่นแหละ วันนี้จะมาสรุปอีเวนต์ใน part ครึ่งแรกกันก่อนที่จะวันที่หกอ่ะเนาะ งั้นเดี๋ยวมาอธิบายกันเลยนะครับผม อ่า อีเวนต์ล่าสุดตอนนี้ขอแนะนำว่ามันตอนนี้คือ Fairy Event อยู่ ใครที่ได้ยินในไลฟ์แล้วเคยพี่กำลังทำอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ อันนี้พี่ซีเรียสนิดนึง ก็แบบว่าอีเวนต์นี้อาจจะน่าเบื่อสำหรับพวกคุณอยู่ถ้าหากถ้าหากไม่ได้โฟกัสเล่นเนาะ ก็แบบว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ว่า Fairy Event น่ะต้องทำไงแล้วก็ต้องเล่นยังไงแบบว่าแบบไม่ให้เบื่อหน่ายได้ พอดีพี่ทำเกือบครบแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งพืช แล้วก็วิธีกรรมทำอีเวนต์ด้วย โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายก่อน ไอคนที่อยู่ในกลางอีเวนต์ตรงนั้นน่ะ ก็แบบว่า <coughs> ยังไงดี อันนี้เขาเธอมีชื่อว่า Fairy Godmother โอเค เจ้าแม่เจ้าแม่นางฟ้า ใช่ เธอคนนี้ชื่อว่าเจ้าแม่นางฟ้า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาแล้วกัน คือคุณคือใคร ฉันคือเจ้าแม่นางฟ้า อันนี้ถ้าหากคุยกับ Fairy Pixel Well ก็ อันนี้ คือเราจะต้องทำไงใช่ไหม คือเราจะอธิษฐานยังไง ต้องใช้ผลกิมเมอริง แล้วก็ส่งไปในน้ำพุนั่น น้ำพุอธิษฐานนะ แล้วก็มันจะขึ้นเพิ่มขึ้น อ๋อแล้วก็ถ้าหากเพิ่มแต้มมากกว่ามากกว่าที่อธิษฐานตามลำดับก็จะได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปให้ ก็คือ Fountain Power ดูจากตรงนี้ก่อน Fountain Power เนี่ย <coughs> แต่ละระดับมันจะมีทุกระดับถึง หนึ่งร้อย สามร้อย เอ่อหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ คือคือจะมีโชว์โชว์ the test แบบว่ามันจะมีห้าระดับด้วยนะ <coughs> จากร้อยหนึ่งสู่แปดร้อย หรือไม่ก็เงื่อนไขคือถ้าอยากจะทำพืชเฉพาะผลเพื่อประหยัดงานอ่ะ คือต้องใช้พืชที่ต้องการนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะทำการเปลี่ยนสวนแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้พี่ก็เพิ่งเปลี่ยนสวนไปนะ คือวิธีการ การเล่นก็ หลายๆคนก็ใช้มาทำการบ้าง ส่วนใหญ่อาจจะอาจจะรวดเดียว หรือไม่ก็ เอาพืชตามที่ต้องการ อย่างเช่น เอ่อ บ่อน้ำพุเขาต้องการ ต้องการบลูเบอร์รี่ใช่ไหมจากนั้นก็ให้ไปบอกนะงั้นเดี๋ยวพี่จะ ต้องต้องย้ำด้วยว่าต้องมีผลที่ชื่อว่าติด Glimmering นะ Glimmering คือเป็นผลอีเวนต์ล่าสุดเลย งั้นเดี๋ยวดูแล้วกัน <coughs> ภายในสาม สอง หนึ่ง <coughs> เดี๋ยวพี่พลาดนะ <laughs> บ่อน้ำวิธีฐานจงให้ได้ของนี้ให้ได้ของดีๆหน่อยเร็วปึ๊บ อืมให้ของแล้ว จากนั้นก็จะขึ้นว่า ว่าอธิษฐานสำเร็จจากนั้นก็เลือกอธิษฐาน มันจะเลือกของตามสามอย่างที่ดังกล่าวแบบนั้น มันเป็นเอ่อว่าง่ายคือมันเป็นอีเวนต์เหมือนคล้ายๆเรื่องรางวัลเหมือน เหมือนอีเวนต์ทำอาหาร part สองนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเคจากนั้นก็ถ้าได้ของตามที่ต้องการเลยใช่ไหม มันจะได้มันจะมันจะเลือกอธิษฐานที่ติดผลสถานะอื่นๆด้วยอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะ บางผลไม้ที่เป็นพืชใหม่อาจจะไม่ใช้ผล mutant จำไว้ อ่าถ้าหากเราเลิกคอแล้วใช่ไหม คือเราจะเราจะใส่ นี่อะไรโอเคเดี๋ยวฉันจะ เอาเสียงอะไรเดียวเสียงเหลือง บ่อน้ำอธิษฐานขอให้ได้ของดีๆเร็ว มาเลย แล้วก็จะได้ของอันที่สองคือตามเลือกระดับช้อยตามระดับว่าจะเอาอะไรก็แนะนำว่าจะเอาอะไรของสำคัญมากกว่าซีดแพ็คไข่ของตกแต่ง ก็แนะนำว่าอย่าลืมใช้ด้วยกันอันเนี้ยคือพี่เลือกของดีสุดโอเค ถ้าหากถ้าเลือกตามที่ต้องการมันจะมันจะระดับยากมากขึ้นนะ <coughs> งั้นดูให้ดีอันนี้มันมันต้องการสถานะสถานะของไบโบกับสถานะของ mango โอเคเดี๋ยวพี่จะไปดูให้ อันนี้คือ mango โอเคแล้วแบบอ๋อใช่พี่ยังไม่ได้ปลูกว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ลองปลูกแล้วกัน อ่าเร็วนิดเดียว ก็คือ คือต้องปลูกสถานะตามที่ก็ต้องการถ้าหากใครเลิกรับรางวัลแล้วไม่มีอะไรใช้ใช้สเปนนี่ได้อยู่นะ โอเค บางทีอาจจะปลูกไว้นิดนึงนะต้นต้นมะไข่เนี่ย โอเค ได้เลยอ่าโตเต็มใบอ่ะอ้าว อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะว่าอย่าเก็บอย่าเก็บไว้เพราะว่าจะต้องฉีดสเปรย์ด้วย ใช่สเปรย์เนี่ยแนะนำว่าคุณต้องมีแน่นอนถ้าหากใครไม่มีติด mutant เนี่ยคือสามารถใช้นี่ได้เลยปุ๊บ อ่าแล้วก็มันจะได้ ดัมโบกิมเมอริ่งแล้ว โอ้ ได้มีเทคดัมโบอาชีเมนต์ขึ้นมาป่ะ <laughs> โอเค ต่อไปก็ เรียบร้อยถ้าหากเทคถึงขั้นสามขั้นสี่ขั้นสี่อาจจะเริ่มยากนิดนึงต้องใช้ผลแบบว่าทิสมาติกอะไรมากเลย โอเคเราแนะนำว่าที่ที่จะเลือกกล่องแล้วกัน โอเค มันจะยากขึ้นตามระดับความง่ายคือเราจะเอาผล mango ที่เราปลูกแล้วก็ผลแคคตัสมาเนี่ย คือเป็นต้นเลยอันนี้คือตัวอย่างนะ เล่นเอาผู้ที่ต้องการ แล้วก็หาผลติด Glimmering Glimmering Bamboo อยู่นี่ โอเค งั้นก็ สักครู่นะ อือฮึ โอเค งั้นก็ถ้าหากกดหมดอ่ะอย่าลืมติดหัวใจด้วยนะ เพราะว่าถ้าหาก เออคุณคุณสามารถเลือกได้ว่า <coughs> คุณสามารถเลือกได้ว่า เอาคืออธิษฐานได้ผลเดียวหรือจะเอาอธิษฐานผลหมดเลย ถ้าถ้าแนะนำว่าอธิษฐานผลหมดเลย แนะนำว่าต้องเอาพืชมากกว่านี้แล้วก็มาใส่ให้ลูกเดียวให้ถึงแปดร้อยก่อน มันถึงจะได้ก่อน งั้นเดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เดี๋ยวพี่จะใส่ใส่สองผลแล้วกัน มันจะได้แถม อ่าระดับระดับที่สี่เนาะ อ่า มันจะได้ระดับรางวัลดีๆตามรางวัลที่เราว่าอยู่ อือฮึ ก็ประมาณนี้ ต่อไปก็ Amber Lily Glimmering Pepper และ Elder Strawberry อืม ง่ายๆอยู่ คือพืชนี้ไม่ได้หายากหรอก <coughs> แต่เป็นแต่ติดตรงที่ว่า เออ พี่เรา คือคือมีติดปัญหาก็คือมีพืชบางบางอันน่ะ ที่มันจะมีของจำกัดอยู่ แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วคือไม่ออกผลเลย คือต้องพึ่งแลกซีดเท่านั้น เช่นพวกแตงโมกับฟักทองหรือแบมบูอ่ะ คือต้องหาซื้อให้เยอะมากกว่านี้ คืออีเวนต์เนี่ยมันต้องมันต้องใช้พืชที่ผลที่ต้องการแบบว่า เกือบบางพืชกับบางบางบางรางวัลนะ อันนี้ขอย้ำเลย ถ้าหากถ้าหากทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะลองอันนี้ก็แล้วกันนะ เอาแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาลองปลูกที่ชื่อว่าต้นต้นใหม่อย่างอย่างในหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในอีเวนต์ไม่ใช่ในห้าเปอร์เซ็นต์ของอีเวนต์แล้วก็พืชในในถั่วเมล็ดที่อยู่ในอีเวนต์ด้วยนะ อ๋อใช่ พี่ลืมไปเลยว่ะ เรา Glimmering ติดติด pepper แล้วก็ติด ติด Amber Lily ด้วยว่ะ <coughs> โอเคโอเค อันนี้ต้องรอเวลาสักสามนาทีว่ะเดี๋ยวขอตัดตัดก่อนแป๊บนึงว่าจะเปลี่ยนมายัง
A few moments later.
โอเค โอเคแล้วเราก็ได้วัตถุดิบวัตถุดิบครบแล้ว คืออาจจะลำบากนิดนึงว่าบางสวนน่ะ ถ้าหากได้พืชที่ต้องการน่ะ มันมันต้องหัดเปลี่ยนสวนบ่อย แล้วก็อะไรด้วยอย่างหนึ่งถ้าหากได้พืชที่ต้องการ ถ้าถ้าถ้าไม่อยากจะไม่อยากจะไปเปลี่ยนสวนบ่อยแนะนำว่าเก็บเกี่ยวให้ถึงแปดร้อยแต้มก่อน โอเค คือพี่ได้พืชที่ต้องการได้พืชที่ต้องการมาอธิษฐานแล้ว ได้พริก Elder Strawberry แล้วก็ Amber Lily จากนั้นก็ เริ่มเลย โอ้ แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นวันเป็นชั่วโมงที่แบบว่า Fairy Event มันจะมาแล้วนะ เนี่ย Fairy มันจะมามันจะมาเสกผลเราให้มันทุกๆครั้งด้วย โอเค เดี๋ยวจะมาคิดอีกแล้วกัน โอเค หลังจากอันนี้เสร็จนะ ขออธิษฐานแล้วกัน บ่อน้ำอธิษฐาน ให้ได้ของดีๆเร็ว แล้วก็จะได้รางวัล tier ห้าอ๋อ tier ห้าจะได้รับรางวัลดีๆอย่างสามสามอากาศแล้วก็จะได้ paint chart เลยถ้าห้าเปอร์เซ็นต์โอเค งั้นพี่จะเลือกเอ่อ Enchant X ดีกว่า โอเค ถ้าหากเอาโอวีแล้ว คือ คือจะมีสองทางเลือกคือรอชั่วโมง หนึ่งจุดห้าเก้า ถ้าหากทำอะไรไม่ได้ หรือไม่ก็จ่ายจ่าย Fairy Point ด้วย เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ตามปกติ ครับถ้าหากคนส่วนใหญ่เขาจะเลือกเขาจะเลือก เอ่อ เขาจะเลือกเจ็ดเขาจะเลือกจ่ายมาทำรางวัลเนาะ เป็นไปได้ ที่มี Fairy Point ตั้งแปดร้อยแปดสิบแปด ไอ้ Fairy Point จะไว้ทำอะไรได้บ้าง ก็ก็ก็ง่ายๆเลย เอาไว้อัปเกรดถ้าช่วงครึ่งแรก เดี๋ยวครึ่งหลังอ่ะเดี๋ยวจะมีจ่าย Fairy Point อีกแน่นอน ก็คือว่าพี่อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว คือเดี๋ยวดู mechanic การอัปเกรดก่อนว่าว่าเราทำอะไรได้ เพิ่มที่ จากจากจำนวนจาก จากอ่านการอัปเกรดอ่ะไอ้คือเริ่มต้นจาก จากหนึ่งกับสี่สามด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะดูให้ Glimmer Multiplier Glimmer ก็คือ ก็คือมีโอกาสติดผล Mutant คูณสอง สอง Roaming Fairy for for amount คือ ก็คือ Fairy ที่เราที่เราจะปรากฏตัวใน Fairy Event จะปรากฏได้เยอะๆมากขึ้น เห็นไหม อันเนี้ย คือจะ Fairy จะปรากฏอยู่ในสวนเพิ่มขึ้น แต่ว่าจะอยู่นิ่งๆ แต่มันจะไม่ไม่ติด mutant อะไร ส่วน อันที่สามคือระยะเวลาของ Fairy Event ตามเวลาเนี่ยคือยิ่งอัปเกรดมาก คือจะ Fairy Event จะยิ่งนานมาก สูงสุดคือ ยี่สิบ นาที คือที่พี่อัปเกรดตามอยู่ ส่วน Fairy Spawn Amount คือ คือ spawn อ๋อใช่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 โทษทีโทษที พี่อาจจะพูดผิดมา ก็คือว่า roaming fairy amount คือจะจะได้เจ็ดครั้งต่อการคือคือจะ fairy ของเราจะจะส่งสวนของเราให้มันไปใส่แบบว่ารัวๆหน่อยนึง ส่วน fairy spawn อ่ะ อันนี้มันก็คือ เกิด fairy ในทุกที่ในในในสวนนี่แหละ โอเค ก็มีแค่นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวตัดจบมาช่วงสู่วันนี้แล้วกัน โอเค โอเค โอ๊ยโอ้โห อะไรบังเนี่ย โทษที โทษที โอเค ช่วงนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับพืชใหม่ในของ Fairy แล้วกันว่าว่าจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะเร่งปลูกเอ่อพวกเนี้ย พี่มี Echo Fox เอ่อเออสองตัวว่ะ พี่เดี๋ยวจะเจอกันจะรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวพี่จะทำการปลูกภายในประมาณ โดยการ Master Sprinkler อีกอันหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอเคเดี๋ยวปลูกอันนี้ ปลูกอันนี้ ปลูกอันนี้ นี้แล้วก็ อย่างละต้น อย่างละต้นโอเค ดูที่ว่าจะได้ปลูกสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสักประมาณอันนี้เดี๋ยวจะได้ถ้าหากมันจะปลูกได้อีกนานแค่ไหนเราดูแล้วกันนะ ขอเวลาแป๊บนึง ให้เวลาปลูกพืชแป๊บนึงนะ สามสองหนึ่ง โอเค เฮ้ย ปลูกพืชเสร็จแล้ว ก็คือสรุปก็คือมีพืชผลใหม่อีกหลายต้นเอ๊ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ พี่ลืมต้นอะไรบางอย่างหนึ่งอ๋อใช่ โอเคเดี๋ยวฉันน่าน่าจะรอประมาณอีกสักแล้วนะ คือ คือเดี๋ยวเริ่มจากอธิบายเรื่องปลูกพืชเมล็ด ผู้ปลูกพืชเมล็ดที่ตามดังกล่าวในในสวนที่เมล็ดสุ่มแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปลูกพืช ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนาะโอเค โอเคเดี๋ยวอธิบายก่อน <coughs> ก็คือว่าพี่ได้ปลูกห้าต้นมาอธิบายมาสิ่งนี้ก็คือ จะอธิบายแล้วกันว่ามีต้นอะไรบ้างต้นนี้มีชื่อว่าซันบับไอ้ต้นนี้มันเป็นต้นเอ่อต้นหลอดไฟพระอาทิตย์ใช่ไอ้ต้นนี้มันจะเป็นจะเป็นต้นแบบว่า ตัวคล้ายๆพระอาทิตย์แต่เป็นหลอดไฟรู้จักหลอดไฟเหมือนหลอดไฟฟ้าไหมเออหลอดไฟบลับอ่ะเออสมัยเก่าเออนั่นแหละนะ ในนิยายเขาจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้อถ้าหากราคาตามประมูลน่ะก็ ขึ้นอยู่กับว่า ไอ้ต้นนี้ <coughs> มันจะได้สักประมาณสองร้อยเจ็ดสิบถ้าหากเป็นทองก็จะได้หกล้าน ตามลำดับเนาะ โอเคต่อไปก็ Spirit Flower เอ่อโทษที Spirit Flower คือดอกไม้แห่งจิตวิญญาณ ก็ราคาถ้าติดกิมเมอร์ลิงก็ประมาณเท่านี้ ส่วนไลชรูน ต้น ต้นนี้ถ้าติดติดอะไรบางอย่างหนึ่งราคาเบสนะมันจะจะล้านหนึ่งเป็นต้นไปเว้ย ต้นต้นไม้นี้มีลักษณะเอ่อยังไงดีนะ ลักษณะก็คือ <coughs> มันจะเป็นดอกไม้เหมือนเหมือนจะมีปากอยู่ข้างในแล้วก็จะมีเกสมันจะมีการสอนที่มันเรืองแสงใช่ไหมอ่ะเออนั่นแหละ ก็คือต้นนั้นเลยส่วนกาวโทนอันนี้ก็เหมือนกันแต่มีลักษณะที่คล้ายๆแบบว่า แต่ว่าพืชนี้มันไม่มีในชีวิตจริงเด้อแต่เป็นพืชว่าต้นไม้เรืองแสงชื่อว่ากาวโทน ก็เรียกว่ากิ่งน้ำล้อเรืองแสงนี่แหละ ต่อไปก็สิ่งสุดท้ายไบอาโรส โอ้ต้นต้นที่ปลูกมาก็อย่าเรื่องนะ ไอ้ต้นนี้ ต้นนี้คิดว่ามันถือว่าดีไหมถือว่าดีอยู่แต่ว่าเอาไว้ตกแต่งไว้ปลูกดีกว่ามากกว่าต้นนี้ ไอ้สองต้นดังกล่าวอย่าง Spirit Flower กับ Bio Rose นั่นไอ้ต้นนี้ คิดว่าคิดว่าไม่น่าจะใช้อีเวนต์น่าจะใช้ไว้ตกแต่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมากกว่าคือแล้วแต่คนปลูกอะเนาะ ต่อไปก็ ต่อก็พืชที่หายากที่สุด ศูนย์จุดห้า ในอีเวนต์นี้ก็คือ White Wing ไอ้ต้นนี้เป็นต้นหายากที่พี่สุ่มเกือบจะห้าร้อยเมล็ดเลย คือคือพี่เล่นสเจ็บคือได้เมล็ดเดียวเอง แล้วก็เป็นพืชที่มีแอนิเมชันกระพือปีกด้วย ก็ คุณพี่ก็ช่ก็คุณผู้ชมคือจำได้ไหมว่าอีเวนท์ที่แล้วอีเวนท์ทำอาหารน่ะ มันจะมีแอนิเมชันอันนึงอ่ะ มันเป็นต้นต้นที่มันขยับได้อ่ะ รู้จักรู้จักไอ้ในกล่องนั้นหรือเปล่า มันชื่อว่ามันชื่อต้นว่า King Cabbage เพราะว่ากะหล่ำปียักษ์ ราชากะหล่ำปีอ่ะ เออ นั่นแหละ อันนี้คือตัว มันจะเป็นพืชอันแรกมั้งที่มันขยับ ขยับเป็น เป็นแอนิเมชันของพืชนะคือคือเจนเดลคือคือเขาทำพืชมาสวยนะ คือ คือทำพืชแบบแอนิเมชันแบบว่ามีมีชีวิตชีวานิดนึงอ่ะ คือกระพือปีกได้ด้วยไง เอาเป็นว่าพืชนี้มันก็ดีสำหรับอีเวนต์นั้นถ้าหากแนะนำแนะนำมาเก็บมามาปลูกมาปลูกได้ไว้ดู โอเค เอ่อ แล้วก็ใช่ พืชนี้ อะไรนะ ออโรรา พืชออโรราไว้ เห็นหลายคนเขาปลูกแล้วมันจะคุ้มใช้อยู่ไหมก็มันดีอยู่นะ ออโรราเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวสักพักดีได้ปลูกแน่นอน แต่ก็ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ออโรราไว้เป็นพืช ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้สุ่มจาก tier ห้านะครับผม ในพืชนี้ ส่วนเมล็ดหาได้สุ่มเอง แต่ก็ ขึ้นอยู่กับกับโชคด้วยนะ โอเค ถึงเวลา <coughs> โทษทีโทษที พี ไอ อธิบายของ ของสัตว์เลี้ยงแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะ ตัด ตัดก่อนหลังจากนี้แล้วกันนะ โอเค ไปก่อนโอเคตอนนี้ก็พี่ก็อยู่ช่วงสัตว์เลี้ยงจนได้สินะ
จากนี้แล้วกันนะโอเคไปก่อน
โอเค เดี๋ยวจะมาที่ในอันดับตั้งแต่ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์มากจนถึงเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วกันสำหรับสัตว์เลี้ยงช่วงครึ่งแรกมีอะไรบ้าง โอเค มาให้ดูแล้วกันนะ <coughs> เริ่มแรก Ladybug แมลงเต่าทอง มีความสามารถเป็นระเอ่อตัวนี้เป็นตัวระดับ common แต่ก็ตัวก็ จะดีไหมก็ขึ้นอยู่กับแล้วกัน ก็คือ passive ของเขาก็คือ ทุกๆ <coughs> ทุกๆพืชชนิดชนิดดอกไม้ จะจะเติบโตคูณ หนึ่งจุดแปด แล้วเร็วมากด้วย คือจะเติบโตโตไวมาก มันจะโตไวมากถ้าหากถ้าติดในตัวนี้ ถือว่าตัวนี้มันดีไหม ก็ เออเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้เล่นโตกับดอกไม้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้แล้วกัน แนะนำว่าเก็บตัวหนึ่งถ้าหากหมดอีเวนต์แล้ว ย้ำว่าตัวเดียวนะ ส่วนตัวที่เหลือขายได้ ก็แค่ตัวมันจะ คนหลายหลายคนส่วนใหญ่จะไม่มีประโยชน์แล้วกัน โอเค ส่วนตัวที่สอง <coughs> โอเค ตัวที่สองพิกซี่ พิกซี่ตัวนี้เป็นอยู่อยู่ในระดับ rare ตัวนี้ก็ หลายคนก็มองข้ามเนาะ หลายคนน่ะที่เขาแนะนำรีวิวมา มองข้ามกันหมด ก็ตัวนี้มันดีไหมค่อนข้างดีแต่แต่จำนวนปริมาณมันค่อนข้างเยอะ ต้องหาคนขายแล้วก็เอามาใช้แทน เพราะว่าตัวนี้มันก็มันเดียวเรื่องอยู่นะ คือ คือภาษีมันคือยังไงคือคือคือ skill มันคือยังไงเหรอ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอ่านเล่าให้นะ ทุก <coughs> ทุกสาทุกสามสาม ทุกทุกสามนาทีครึ่ง จะปล่อยพิกซี่ ประมาณประมาณรัศมีสิบห้า ทุกทุกพืชจะเร่งโต ทุกทุกสามสิบต่อวินาที มาถึงสามสิบวินาทีต่อวินาทีนะ แล้วก็ถ้าหากผู้เล่นอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะติด buff ที่มันจะทำให้ลอยเราลอยได้แล้วก็โดดสูงขึ้นด้วยนะ หากใกล้ผู้เล่น ก็คือถ้าคุณเห็นรัศมีวงกว้างแบบเนี้ย ประมาณแบบว่าเออมันลอยได้แบบแบบเนี้ยว้าวเขาลอยได้อย่างกับปีเตอร์แพนเลยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เออนั่นแหละมันมันใช้กับตัวนี้ได้แต่ก็ข้อเสียคือบางครั้งพิกซี่ที่ผงพิกซี่มันจะ ปล่อยอ่ะมันจะเออมันจะมันจะลอยแบบว่าลอยไม่ตู้ตัวมันจะบะมันจะชนมันจะชนพืชติดหัวหลังคาเลยอ่ะ <laughs> เออจะลองเห็นมา ต่อไปก็อิม คือคือตัวนี้เป็นตัว Legendary ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ คือก็บอกว่าทุกๆหกจุดเอ่อ หกจุดหกหกหก นาทีอ่ะ เจ้าอิมอ่ะสามารถเล่น เล่นกับเรามามาเล่นซ่อนหากับเราได้คือไล่จับไล่จับมันเนี้ยคือเล่นไล่จับนี่แหละ บางครั้งก็จะสุ่มสุ่มรางวัลแบบว่าตามอุปกรณ์ที่เราว่าในในสต็อกเลยบางครั้งก็ได้หายาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น Grandmaster หรือ Level Up Lollipop ก็เป็นได้อยู่นะ แล้วก็ถ้าหากมีปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าเราจับได้อ่ะมีโอกาสจะเล่นใหม่ต่อแล้วก็จะจับใหม่ต่อได้ด้วยนะ สิบห้าหรือสามสิบนี่แหละถ้าหากประมาณนั้น อีกอิมเนี่ยทำไมนึกถึงเหมือน เหมือนเหมือนการ์ตูนของ Helluva Boss หรือมันก็ตัว Hazbin Hotel จากการ์ตูนเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ อืม คิดหนักกันดี โอเคมีคนมาเล่นด้วยสงสัยว่าเอ้ยอีมันมาแล้วเริ่มเกิดขึ้นแล้วอีมอยู่ตรงนู้นอีมอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีมอยู่ตรงนู้นเอ้ยมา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 เจ้าอีมเจ้าอีมปุ๊บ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 จับจับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหมจับใครดีจะจับใครดีจะจับตัวใหญ่ดีกว่าเอ้ยเฮ้ย ปุ๊บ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 เฮ้ยจะจะการเล่นโอเคโอเคจับได้แล้วได้ trading ticket ต่อไปก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งปุ๊บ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 เอ้ยจะจับได้ละจะจับได้ละจะจับได้ละ อืมตัวเล็กนี่ไวมากได้ trading ticket ก็เนี่ยแหละ คือมันจะเล่นออกนอกสวนแล้วก็อันเนี้ยไอตัวนี้ถือว่าดีไหมดีอยู่โอกาสสุ่มก็แบบว่าหาได้ยากนิดนึงแต่ก็อันนี้เนาะ ก็นั่นแหละ ตัวต่อไป เอ่อโอเคมันพร้อมละ อันนี้คือพิกซี่ความสามารถพิกซี่นะมันจะลอยหรือเปล่าอันนี้เอาเอา <laughs> คือเอาไว้เป็นตัวเร่งตัวนะ ต่อไปก็ Glimmering Sprite หรือนางฟ้า Glimmering ไอตัวนี้ถือว่าดีในสำหรับอีเวนต์อยู่แต่เป็นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแนะนำเก็บไว้สัก สองสาม ตัว แนะนำเลย ก็คือตัวนี้มันจะไว้ทำอีเวนต์แบบว่าในในตั้งแต่ยันยันต้นเกมถึง end game ได้เลย มาถึง end event กับต้นอีเวนต์เลย ก็คือความสามารถของเขาคือ ทุกๆสามนาทีสามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบก็คือ เราจะบินไปหาใกล้ๆผลไม้แล้วก็มันจะติด Glimmering Mutation แค่นี้แหละ ตัวมันดีคือติดสถานะได้ตามสามนาทีมันจะ มันจะติดทุกทุกพืชทุก mutant เลยมันจะไปหามันก็ถือว่าดีไหมก็ถือว่าดีแต่ควรเก็บไว้ก่อนแต่หลักคนมองครับแต่ถ้าหากมีใครของเยอะมากกว่านี้แนะนำว่าเก็บไว้เลยนะถึงแม้ตัวนี้มัน ถึงแม้หลายคนก็มองว่าไม่มีประโยชน์แต่ส่วนตัวพี่ก็มองเห็นคุณค่าของมันนิดนึงอยู่แล้วบ้างนะนะว่าตัวเนี้ยพืชตัวเนี้ยติดสถานะได้ดีเหมือนแมลงปอนี่แหละ แมลงปอมันติดโกใช่ไหมแมลงปอมันติดทองโอเค ถึงเวลาตัวสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายคอกกทิส ไก่มังกร ไก่มังกรคอกทิส ตัวนี้มีสอง skill แต่ตัวนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงหลายๆคนหลายๆคนแบบว่าเขาบอกเขาบอกมาว่าตัวนี้มันดีอยู่แต่มันมีข้อดีกับข้อเสียอยู่ก็ คือก็ดีคือยังไง <coughs> คือมีสอง skill มีเอ่อ Silver Streak ทุกๆทุกๆสิบหกนาที จะ ไอไก่ตัวเนี้ยจะไปหาผลแล้วก็ติด mutant ที่ติด silver อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะติดทองด้วยแต่ว่าซึ่ง มันดีไหม ก็ ไม่แน่นอนว่ะแต่แค่ดีแค่ว่ามันติดติด silver ได้ คือยังไม่เห็น คือตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ตัวเนี้ยมันติด ติด silver เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หาน้อยมากแนะนำว่าแนะนำว่าเอาตัวแมลงปอดีกว่าติดทองถาวติดทองถาวรนะมันจะดีขึ้น อ๋อแล้วก็ ไอประเด็นที่ไม่ใช่ skill skill แรกนะอีกที่ Silver Streak นะแต่ skill นี้สิ skill สิบนาทีชื่อว่า Venom Split เหมือนของดีโลซอลัสเลย ก็คือตัวเดียวนี่แหละ ทุกๆครั้งจะจะพ่นพิษทุกทุกห้าตัวจะเป็นพวกพืช ไข่และสัตว์ ถ้าถ้าถ้า ถ้าพิษเนี้ยไปโดนกับพืชมันจะติด toxic มันจะติดติดผล mutation ชื่อว่า toxic เดอร์แล้วก็ ถ้าติดไข่มันจะลด cooldown ตั้งแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบวิเลย อ๋อแล้วก็ถ้าติดสัตว์มันจะเพิ่ม เอฟ พี แปดร้อยด้วยนะ ถือว่าตัวนี้มันดีไหมก็ดี แต่ว่ายิงทีละห้าอันนี้คือข้อเสียคือจำนวนลดหน่อยเพื่อปรับปรับความ balance แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ตัวเนี้ยมันข้อเสียคือมันจะยิงแบบสุ่มได้ มันจะยิงโดนทั้งพืชทั้งไข่ทั้งอันนี้ นั่นแหละ มีแค่นั้น แต่ว่ามันต่างจากดีโดซอรัสยังไงคือจำนวนยิงมากกว่าเขาจะเน้นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมส่วนส่วน Cocytus น่ะมันจะยิงห้าอันตาม defect แต่ก็ แต่ก็มันจะมันจำนวนน้อยคือห้า ห้าอัน ส่วนดีโลอ่ะมันน่าจะยิงไปไปไปแปดหรือหกหรือเจ็ดนี่แหละ มันมันมากกว่าด้วยไง เพราะว่าจะเพิ่ม เอช พี ให้สัตว์ตามบางส่วน คือแล้วแต่หน้าที่ของมัน ก็คือ Cocytus ตัวนี้ก็ถือว่าดีไหม อันนี้แนะนำเก็บนะ ตัวนี้เป็นหายากเอาไว้สะสมและเอาไว้ใช้ได้ ตัวค่อนข้างอาจจะมีประโยชน์แบบว่าในเชิงแบบว่าผิดหรือถูก แต่ก็ใช้ให้ประโยชน์ดีๆอ่ะ ใช้ให้ถูกดีๆล่ะ เพราะตัวนี้หลายคนส่วนใหญ่เขาจะ เขาจะเขาจะใช้เอาไว้แบบว่าว่าว่าประสงค์อย่างอื่น อะไรอย่างอื่นด้วย นั่นแหละ คือสิ่งที่พี่พี่จะบอก เอาเป็นว่าโอเค มีแค่นี้เนาะ โอเค ใครที่ ที่ดูอยู่ก็ขอบคุณที่มา มามาชมกันด้วยนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามหรือขอบคุณที่มาดูไลฟ์ cast เกมของพี่ที่ไม่ได้ cast มานานก็ขอบคุณกันมาด้วยนะ พี่อาจจะเล่นทุกวันกับไลฟ์ Roblox เนี่ย พี่อาจจะแบบว่า <laughs> ก็แบบว่าพี่จะเล่นเกมนี้ทุกวัน หลังจากวันที่สิบเก้าแล้วพี่อาจจะ cast เกมมากกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่มาดูแล้วขอบคุณที่มามาชมเอ่อคลิปคลิปที่พี่แนะนำเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ด้วย ก็เอาไว้เป็นเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วกัน ก็ขอบคุณด้วยมานะนะ อ่ะแล้วก็ สำหรับใครที่มาเล่นกับพี่อ่ะผมก็อาจจะมีไลฟ์แบบว่าช่วง Admin and Boost หรือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หรือเปลี่ยนอีเวนต์อ่ะก็มามาไว้กันเล่นเล่นด้วยนะ เอาแล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่อาจจะไม่ได้ cast เกมหรืออะไรอ่ะจะมีการตัดคือพี่อาจจะทำแอนิเมชันหรือตัดต่ออะไรก็ได้ด้วยนะ ก็ขอบคุณที่ สนับสนุนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ก็อย่าลืมนะว่า เออ ขอบคุณที่มาดูนะ เดี๋ยวพี่จะ ถ้าหากพี่อยากจะกลับมา cast เกมเกี่ยวกับแนว Roblox เกมนี้อีกก็มาต่อกันได้นะ งั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูแล้วก็มาดูจนจบด้วยนะ ก็ไปก่อนแล้วกันนะ สตรีมเมอร์โดย Third Blood อ่ะ โทษที cast เกมโดย Third Blood <laughs> แล้วเจอกันนะครับ
あなたGame by third blood。